สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ มาเมืองพิบูล อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ ขันมาแล้วบ่เลาะในตัวอำเภอ บ่ข้ามบ่ขับรถผ่านข้ามสะพานแม่น้ำมูล บ่ฮอดเด้ครับบ่ฮอดเมืองพิบูลมังสาหารอ้าวเดี๋ยวพาเบิ่งพี่น้องพาเลาะในตัวอำเภอพิบูลขับรถ ข้ามสะพานแม่น้ำมูลนะครับไปเบิ่งพี่น้องเนี่ยแม่สะพานแม่น้ำมูลนะ ไปลุยเลยนะครับ สะพานข้ามแม่น้ำมูลเอ้ยสะพาน บักไงบักแม่พี่น้องเอ้ย ปาดปาดปาดพุ่นแม่น้ำมูลอยู่ซ้ายมือโอ้ยกวางซ้ำแม่น้ำเจ้าพระยาพี่น้อง เพียมึงดู เพีย มึงดูกวางอีหลีนะครับนะ แม่น้ำมูล ลำน้ำมูลนี่แหละครับพี่น้องลำน้ำมูลเด้อนี่เด้อพี่น้องเด้อสะพานข้ามแม่น้ำมูลนะครับนี่ ปาดกวางคักกวางแน่แต่พี่น้องก็ เบิ่งเด้อ สะพานพิบูลนี่เด้นะครับ ปาดกวางแห้งกวางคักกวางแน่พี่น้อง นะครับอำเภอพิบูล มังสาหารโอ้ยคนกำลังย่างข้ามสะพาน นะครับเดี๋ยวย่าจอดรถสิย่างข้ามมาได้บ่เนาะ เอาดีพาเลาะกันครับเลาะกัน ขับรถเลาะเลาะก่อนนะครับเลาะไปก่อนนะครับ พาตรงเข้าไปก่อนนะพี่น้องเนาะ ตรงเข้าไปก่อนว่าเป็นจังไดแน่อำเภอพิบูลมังสาหาร นะครับ มีตัวอำเภอเด้ตัวจังหวัดวัดอะไรเนาะนี่งามๆนี่พี่น้อง เนี่ยวัดงามๆเห็นบ่วัดเพิ่นโอ้พญานาคเนาะ พญานาค นะครับ นี่นะครับตัวอำเภอเพิ่นเด้อนี่เด้อพี่น้องเอ้ย ตัวอำเภอขับรถมาจากเอาทางอำเภอโขงเจียมนะครับนะ หันหลังให้ทางอำเภอโขงเจียมหันหน้า เข้ามาสู่ ตัวอำเภอพิบูลนะครับตอนนี้ สิขับรถพา ตัวตลาดไปก่อนไปเบิ่ง ตึกหรือว่าร้านเก่าๆสมัยตั้งแต่ดั้งเดิมพุ่นน่ะสมัยแสดงว่าช่วงที่ เมืองพิบูลบ่ทันได้ ใหญ่โตพุ่นน่ะซ่อมเบิ่งเนาะเดี๋ยวนี้เอ้ามันก็มีไม้เด้ครับนี่พี่น้องเห็นบ่ นี่ เพิ่นก็ยังอนุรักษ์เป็นไม้ไว้อยู่เด้เห็นบ่ อยู่มุมไฟแดงนี่เห็นบ่ นั่นไหมแสดงว่าโครงเก่าเพิ่นเนี่ยเป็นไม้เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง ยังเป็นไม้เป็นไม้ แสดงว่ามันดัดแปลงออกมานะครับเนาะต่อเติมใหม่ยังอนุรักษ์โครงอนุรักษ์ไม้ตรงนั้นไว้คือเก่าอยู่ โอ้สุดยอดสุดยอดนะครับพิบูล มังสาหารนะครับ นะครับ นี่นี่นี่ นะครับ บ้านนี่ ทางนี้เป็นเป็นตึกแล้วทางนี้ครับเป็นตึกแล้ว นะครับเป็นตึกเป็นนั่นไปแล้วนะครับ เป็นตึกไปแล้วล่ะทางนี้นะครับนะ อืม นะครับนี่เป็นตึกไปแล้วเห็นไหมครับที่เขาเจ้าอนุอนุรักษ์ไว้อยู่นะครับบ้านทรงเก่าๆใหม่เก่าเก่าๆนะครับนี่ อีกจุดหนึ่ง นี่ครับอีกจุดหนึ่งอยู่ข้างหน้า Winya นี่ นะครับก็คือ อีกจุดหนึ่งนะครับนะ นะครับนี่ อยู่อยู่ขวามือเห็นป่ะพี่น้องอยู่ตรงไฟแดงเห็นป่ะ ตรงนั้นก็มีเป็นบ้านไม้เก่าๆอยู่ นะครับบ้านไม้เก่าๆอยู่ นะครับ อืมนะไปใกล้ๆขยับไปใกล้ๆเบิ่ง นะครับ นี่เห็นป่ะพี่น้อง อยู่ข้างหน้านี่ นะครับเป็นไม้เห็นปะ ไม้ยังคงเดิมอยู่ไหมครับหลังคาเห็นไหมยังคงเดิม ก็คือเป็นเมืองเก่าเมืองแก่ บ่งบอกได้เลยนะครับเห็นปะ ไม้หลังคาแบบนี้เขาเห็นตลาดสมมติตลาดเก่าๆนี่ตั้งแต่ดังเดิมเป็นแบบนี้ช่วงนี้เอาหลังสังกะสีเป็น เป็นไม้เก่าๆโค้งเก่าๆนะครับ ยังมีให้เห็นนะพี่น้อง ยังมียังมีภาพใหม่ต่างๆพวกนี้ร้านต่างๆยัง ยังอนุรักษ์ไว้ให้เราเห็นอยู่เด้นี่ ปกติเขาเจ้าสิลือเป็นตึกใหญ่ๆไงบ่เป็นปูนแบบนี้แล้วนะครับจังซี่แล้วเนาะ แต่ปัจจุบันนี่เป็นไม้อยู่ยังเหลือให้เห็นอยู่นะเอาเดี๋ยวรอไปเบิ่งพี่น้อง ตอนนี้ใช้ถนนอหย่างเนาะซื้อถนนบ่ทันเห็นหมายเลขถนนอยู่ครับ นะครับ นี่เห็นบ่ นี่ไม้เก่าๆยังเห็นอยู่นี่พี่น้องเห็นบ่นี่ นี่เห็นบ่นี่ โอ้ยไม้เก่าๆยังเห็นอยู่นี่ นะครับ อำเภอพิบูลมังสาหาร อืม นี่นะครับ นี่เลยพี่น้องอำเภอพิบูลมังสาหารเนาะ นะประตูเมืองเข้ามาในเมืองแล้วล่ะนะประตูในเมือง ตรงหน้านี่โรงพยาบาลอย่างนอนนี่
หยังกันนั่นชื่อว่าชูด
ดอกคูณ ดอกคูณดอกคูณนี่ประตูเมืองเพิ่นนะครับ ประตูเมืองเด้อนี่ ประตูเข้าเมืองเพิ่นมาเนาะนี่ นะครับประตูเข้าเมืองมา อืม นี่นะครับประตูเข้าเมือง อืม นะครับ โอ้อำเภอใหญ่นะครับอำเภอใหญ่มากเลย ด่านศุลกากรช่องเม็กตรงไปนะครับ ตรงไปอาลาดอาลาดเลย นะครับ ถนนที่เฮาไปสิไปเห็นอยู่ตัวเนี่ยไฟแดงๆนี่ แสดงว่าถนนอ่า มาจากอำเภอเอ้ยมาจากจังหวัดอุบลนะครับเนาะ มาจากจังหวัดอุบล นะครับ สนามบินเนาะสนามบินไปทางบนนี่ครับ สนามบินออกขวามือ นะครับ นี่ไฟแดงถนนเส้นที่เฮาเห็นอยู่นี่ มาจากเมืองอุบลเพราะมาจากเมืองอุบลนี่หันสิเข้ามาตัวอำเภอพิบูลใครเลี้ยวซ้ายเข้ามา หัวมือก็ไปช่องเมฆพุ่นครับตรงไปเลยนะนะรถกำลังแล่นอยู่ๆอยู่ นะครับเนาะ แต่ว่า สิเป็นตึกล่าอารามใหม่ๆอยู่ในส่วนนี้สิเขาเจ้าเฮ็ดใหม่เบิดแล้วนะครับแปลงใหม่เบิดแล้วนะครับเป็นปูนเป็น ตึก ไอ้ พาณิชย์นะครับเป็นตึกพาณิชย์แต่ส่วนมากเนาะ นะครับ นะครับเดี๋ยว Winya สิวนกลับขึ้นมาเข้าไปในตลาดอีกทีนึงนะครับเนาะ ครับไปเบิ่งก่อนเนาะ ว่าสิเข้าจังใด นะครับไปเบิ่งพี่น้องเห็นบ่ป้ายตรงไปช่องเมฆแม่นบ่ครับอำเภอวารินซั่นนะโอ้เอาวารินออกมาทางขวามือพี่พี่น้องเอาวาริน นี่วารินออกมาทางขวามือพี่นะครับ ปาด อืม นี่ นะครับอำเภอวารินส่งมาทางพี่ อันนี้ก็อยู่ในเขต อำเภอนะครับอำเภอมันใหญ่มากนะครับ Winya เห็นนี่ ว่ามันเป็นจังหวัดถ้าสมมุติว่าเฮา เฮานึกภาพนะครับนึกภาพแบบนี้ นะครับ ว่าเฮามานี่ขับรถผ่านในในในเขตตัวอำเภอแบบนี้ คือตัวจังหวัดเลยเด้พี่น้องใหญ่มากนะอำเภอ พิบูลนี่นะพูดนะ เบิ่งเสา ไฟเพิ่นอยู่ในตลาดบ่เป็นหยังพูดนะ อืมอ่าวารินนี่สี่สิบสามกิโลนะครับอุบลราชธานีสี่สิบห้ากิโล เบิ่งดูครับเนาะสี่สิบห้ากิโล นะครับระยะทางเนาะคันเฮาสิไปอุบลก็สี่สิบห้ากิโลเนาะ นะครับพูดอ่ะ เอออำเภอมันใหญ่แท้ อุ้ยพุ่นพี่น้อง ขี่รถผ่านลุยเลยเบิ่ง พูดอ่ะ ทั้งสองข้างทางนะครับ เจริญรุ่งเรือง มากๆนะครับ หันพี่น้องสิไปช่องเมฆก็ต้องขับรถผ่านออกจากเมืองอุบลมานะครับต้องผ่านเส้นนี้แน่นอนนะครับ หันจะไปช่องเมฆนะครับผ่านตรงนี้แน่นอนนะครับ เอาดิวิญญาณสิกลับรถยูเทิร์นเข้าไปในตลาดอีกให้พี่น้องเบิ่งทีนึงนะครับเนาะ ไปพูดก็คงสิมหาศาลไกลมากเนาะ ความเจริญแน่แน่นอนครับเจริญอีหลีเพื่อ บ่ สุดยอดสุดยอดนะครับ พูดนะครับไปพูดก็สิออกนอกเมืองแล้วนะครับนะแต่สิวนเข้าในเมืองอีกทีนึงไปเบิ่งใน ช่องไอ ในตลาดในจุดตลาดนะครับเนาะสิเป็นจังไดแน่ หม่องใดหม่อง ซื้อของซื้อหยังนะ เนี่ยครับถนนไหม โคตรพ่อแท้ นะครับเบลี่ยมปิ๊บเลยมึงตัวนายอำเภอเพิ่นนี่ไหม นายอำเภอวารินนี่ไหมพี่น้อง มึงดู อืม เนี่ย อำเภอวารินนี่หม่องท่องเที่ยวก็คือแก่งสะพือนะครับเด้อ แก่งสะพือนะครับแก่งสะพือ เอ๊ะถ้ามันหมายความว่าตีความมันแก่งสะพือนี่คือหยังเนาะพี่น้อง พี่น้องชาวอุบลบอกในเด้อนะครับก็ติดตามคลิป Winya อยู่ คำว่าแก่งสะพือนี่ เป็นแก่งน้ำแบบ จังใดเนาะนะครับเนาะ ก็ลองอธิบายให้ Winya ทราบเลยนะครับเนาะ คอมเมนต์เข้ามาให้อ่านนำแน่นะครับ บ้านบ้านใน เจนี่มือปราบด้วยครับพี่บูลมังสหารเนี่ยไปบ้านเพิ่นแล้วบ่เห็นนะครับเนาะ ไปสอบถามคนแถว บ้านสะพือเหนือ
สิปรับเบาะให้
ว่ารถตุกๆไม่ใหญ่แท้พุ่นนะจอดบ่เลยอยู่ นะครับ
สิปรับเบาะให้ไปเบิ่งดีดี
เนี่ยนะครับช่องเมฆออกขวามือสิรินธรก็ออกขวามือนะครับเด้อตรงไฟแดงนะครับเนาะเอาสีเลี้ยวซ้ายเข้าชุมชนห้วยไผ่นะเขาช่างนี่นั่นนี่แกงสะพือเห็นป่ะพี่น้อง นั่นแหละครับ อย่าลืมว่าเมืองอ่า พิบูลมังสาหารนี่เพิ่นเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับแก่งสะพือนี่ นะครับแก่งสะพือนี่ เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะเอาย่าสิเลียวเข้าไปในตลาดอีกทีนึงนะไปวนในตลาดเบิ่งอีกทีนึงเอาไปจังใดแน่ส่วนใดแน่นะครับนะ นี่นะครับ แก่งสะพือ อุบลเมืองอ่า พิบูลมังสังมังสาหารนี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อก็คือแก่งสะพือนะครับ แก่งสะพือแก่งสะพือนะ พี่น้อง อืม เห็นไหมครับ ป้ายประตูเมืองเพิ่นเข้าไปเอาเดี๋ยวเข้าไปในตลาดนะครับสิเลี้ยวซ้ายเข้าไปแถวเมืองตลาดสดเพิ่นเนาะอยู่ทางไหน ว่าเห็นเขียนป้ายว่าตลาดสดว่าซั่นว่าเนาะเพิ่นอยากสิไปทางตลาดสดเพิ่นเป็นจังไดแน่ โอ้ยอำเภอใหญ่แท้ อำเภอใหญ่อีหลีนะครับนี่บ่แม่นน้อยๆอำเภอใหญ่ใหญ่ นะครับ คึกคักเบิ่งพี่น้องสังเกตเด้อ ความอ่าเขาเอิ้นว่าจังไดกะ เศรษฐกิจดีบ่ดีก็เบิ่งตรงรถหรือประชาชนที่ออกมา จับจ่ายใช้สอยนี่ พี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อนะครับ เห็นชัดเลยเห็นบ่เนี่ย รถจอดข้างทางสองข้างทางนี่เว้ยนะครับ ขออภัยเด้อท่านจอนนี่ที่เอ่ยชื่อท่านนะครับเพราะว่ามี เอฟ ซี ทั้ง เอฟ ซี Winya พาเที่ยวเองทั้ง เอฟ ซี ท่าน อ่ จอนนี่นั่นแหละนะครับติดตามบอกว่าถ้าไปอำเภอพิบูลมังสาหารแล้วไปหา บ้าน อ่ามือปราบจอนนี่ให้ผมแน่เพิ่นบอกนะครับเนาะ อันนี้อย่างน้อจุดนี้นะครับ อนุสาวรีย์พระบำรุงราษฎร์โอ้ยนะครับ คุณตลาดเอ๋อเดี๋ยววนไปนี่ก็ได้นะครับ รอบรอบอนุสาวรีย์นะครับนะ นี่อนุสาวรีย์นะครับบำรุงราษฎร์พี่ตลาดสดเพิ่นอยู่ซ้ายมือพี่พี่น้องเฮ้ย ใหญ่แท้ๆเลยเพราะรถตุกๆมาหลายสัญลักษณ์ เอกลักษณ์ของเพิ่นเนาะนี่ตลาดสดอยู่นี่ครับตลาดสดเพิ่นอยู่นี่ มาเรียกคนในตลาดไปพุ่นเปิดตลาดไหมพี่น้อง พูดนะ ตลาดบักไง ตลาดยักษ์ใหญ่เลย นะครับ ของขายเยอะแยะเดี๋ยววนตลาดพี่น้องเมืองเนาะ โอ้ยข้างในพี่ก็มีพี่น้อง พี่ก็แมน เพื่อ ปาดเห็นบ่ ตลาด อำเภอพิบูล มังสายมังสาหารนะครับ มังสาหารมังสาหาร นะครับลงด้วยพี่น้องสังเกตได้ว่ารถมาจับจ่ายใช้สอยนี่มากหน่อยส่ำใดเอาพี่น้องสังเกตเบิ่งว่า ความ หยังก็เอิ้นฮะ ความไม่ เศรษฐกิจเนาะอาจสิดีนะฮะเศรษฐกิจดี จังซี่เนาะ เศรษฐกิจดี ก็มีประชาชนจับจ่ายใช้สอยหลายเนาะครับไป ไปเบิ่ง ออกจากตลาดนะครับเลี้ยวขวาอีกทีนึง นะครับออกจากตลาดเลี้ยวขวานะครับ Winya สิเลี้ยวขวา ไปด้านขวามือนะครับออกทางขวามือ นะครับออกมาสวนสาธารณะมันบ่นี่อยู่ด้านหน้านี่ นะครับนี่ นะครับ นี่ด้านนี้ โอ้สนามกีฬาตัวนั้น สนามนี่สนามสนาม ธงไทยลายนี่เป็นอย่างน้อนี่ โอ้โรงเรียนโรงเรียนพิบูลมังสาหารนะครับโรงเรียนพิบูลมังสาหารเนาะ นะครับผ่านโรงเรียนมานะครับ ปาดออกมาตั้งพีไหม เพิ่นมีอย่างน้ออยู่ด้าน เป็นศาลอย่างนะครับเนาะ พี่ลองดูพี่น้อง อำเภอนะเลี้ยวเลี้ยวขวาอีกทีหนึ่งนะครับนะ เลี้ยวขวาอีกทีหนึ่ง ครับเลี้ยวขวาอีกทีหนึ่ง อืม นี่ครับสนามเพิ่นอยู่นี่ตลาดเพิ่นอยู่ ด้านในเห็นไหม กว้างขวางนะซ้ำจังหวัดนะครับเฮ้ยเนาะ ยอมรับนะครับเนาะ ว่าอำเภอเพิ่นยิ่งใหญ่ อำเภอนะครับอำเภอเหมือนจังหวัดเลยนะครับ อำเภอพิบูลนะ ไปจังใดต่อพี่น้อง อยู่ข้างวัด Winya วีแลนมาข้างวัดนี่ล่ะเอาสิเลี้ยวขวาอีกทีนึงเนาะ สิเลี้ยวขวาไปทางหลังตลาดเบิ่งเป็นจังใดนะพี่น้อง โอ้ยตลาดอยู่ของพี่ก็มีได้ล่ะ นะครับมากมายเลยตลาด โอ้ พี่พี่พี่ โอ้ยข้างหลังแห้งคักพี่น้อง โอ้ นะครับ Winya มาบ่เสียเที่ยวเลยอำเภอพิบูลมังสาหารนี่ อำเภอที่ใหญ่มาก ใหญ่มากๆครับผมดู นะครับโอ้คันสิขับทัวร์นี่คลิป ชั่วโมงก็บ่เบิดเพราะว่า Winya บ่อยากตัดคลิปนะครับ บ่อยากตัดคลิปแป๊บหันแป๊บนี่มันบ่เป็นต่อเนื่องนะ เอามาสิเลยเอาไปนี่โอ้ยตลาดเพิ่นทั้งพี่ก็ใหญ่เพีย นี่ ตลาดเทศบาลหนึ่งเด้นี่ อำเภอโอ้ อำเภอพิบูลมังสาหาร ตื้ยพี่น้องเอ้ย ตลาดแม้ซ้ำจังหวัดมันตลาดอยู่นี่ใหญ่ให้ นะครับ ก็ขอบอกพี่น้องว่าอำเภอพิบูลนี่เจริญอีหลีครับพี่น้อง ใหญ่ กว้างขวางมากนะครับ อืมเบิ่งดู นะครับพี่ อำเภอพิบูลมังสาหาร โอ้ยนะครับ เอฟ ซี ก็บอกให้ไปหา มือปราบจอนนี่น้อยนะครับ ไปค้นหาแล้วว่า ท่านไม่อยู่ นะครับท่านไปทำธุรกิจหลายอย่างนะครับแต่ขออภัยที่เอ่ยชื่อนะครับว่าเพราะว่า เอฟ ซี ของ Winya เองครับ อ่าเพิ่นติดตาม Winya อยู่แล้วก็ติดตามอ่า จอนนี่พร้อมนะครับจอนนี่ ก็เพิ่นก็ติดตามของอ่าจอนนี่มือปราบนำนะครับก็นำกัน นะครับ ไปบ้าน จอนนี่มือปราบเพิ่นก็บ่เห็นนะครับปรากฏว่าบ่เห็นเพิ่น ก็ว่าเพิ่น บ่อยู่บ้านดอกนะครับธุรกิจเพิ่นหลายไปสอบถามแล้วนะครับเนาะ สอบถามแล้วธุรกิจเพิ่นหลายนะครับเนาะ โอ้ยนะครับอำเภอใหญ่นะครับตัว งงละเส้นทาง เฮาบ่เคยมาจักเทื่อนะครับ Winya เกิดมาในชีวิตบ่เคยมาอำเภอพิบูลสักครั้งหนึ่งนะครับ ก็รู้สึกก็อยาก มาเห็นหลายๆหม่องหลายบ่อนเดี๋ยว Winya สิตรงไปอีกนะครับสิลองขับตรงไปเบิ่งดูสิเป็นจังไดเนาะ นะครับ บ่ฮู้ว่าถนนเส้นนี้เป็นถนนอิหยังอยู่ข้างหน้าเฮานี่นะครับนะ ถนนอิหยังแน่นะครับ ข้างหน้าเฮานี่ไปติดตามนะครับนะไปติดตามเบิ่งครับ Winya สิขับตรงไปก่อนนะพี่น้องนะขับตรงไปก่อนนะครับบ่ไฟแดงแล้วก็ตรงไปพู้นล่ะมีหยังในข้างหน้าเนาะเฮาสิได้รู้จักเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เอ๊ะถนนเส้นนี้แสดงว่าถนนพาเมืองมาเนี่ยโอ้แม่นอีหลีครับถนนพาเมืองมานะครับเอ้าออกไปทางนี้เบิ่งเป็นจังได นะครับ เป็นจังไดแน่นะครับ เส้นนี้ออกมาทางหลังโรงเรียนหรือไงเนี่ยครับเนาะ โอ้ในโซนนี้สิเป็นหมู่บ้าน แต่ไอ้นั่นนะครับเป็นหมู่บ้านนะครับเป็นหมู่บ้าน บ่แม่นเขตในเมืองในเมืองอยู่โซนหลังนะครับ ทางอ่ะ ทางหลัง Winya นะครับเนาะ นะครับ อืม อืม อ๋อ Winya สิเลี้ยว ใส่อีกทีนึงนะครับเลี้ยวซ้ายไปนำเขาเจ้าเนี่ยเขาเจ้าไปทางนี้ นะครับไปทางใดเนี่ย อืม ไหนคือพีเด้อ โอ้ ครับ Winya มาฮอดหน้าวัดวัดหลวงนะครับหน้าวัดหลวงนะครับ สิเลี้ยวขวานะครับเพราะหน้าวัดหลวงแล้วสิเลี้ยวขวานะครับ สิเป็นจังใดแน่พี่น้องนะเดี๋ยวคอยเบิ่งนะ นี่ถนนที่ อ่า พาเมืองมานี่นะครับถนนเส้นเส้นอยู่ข้างหน้าเฮานี่เนาะ ตรงที่ Winya ทายพี่น้องว่าบ้านตึกไม้ไหมครับตึก ร้านที่ว่าเขาจะอนุรักษ์ไม้ไว้ไหมครับเนาะ นะครับไปสิเลี้ยว Winya สิเลี้ยวขวาไปเบิ่งนะครับพี่น้องเนาะ สิเลี้ยวขวา นะครับ สิเลี้ยวขวาจักน้อยนะครับเนาะ เออลงมาหน้าวัดหน้าวัดหลวงนี่นะครับนะ ก็มองเห็นสะพานคือเก่าอยู่ทางพุ่นละสะพานข้ามแม่น้ำมูลนะ นะครับเดี๋ยว Winya สิเลี้ยวขวาเลาะเลาะริมน้ำมูลไปนะครับเนาะ อ่าเลาะ เลี้ยวขวานะครับเลาะริมน้ำมูลไปนะครับเนาะ อืมน่าสิไปเลาะริมน้ำมูลไปนี่แหละ นะครับ สิเป็นจังใดแน่น่ะน้ำมูลนะครับสะพานน้ำมูลอยู่ข้างหน้าเฮานี่แม่นบ่ นะครับผมสิได้เห็น นะครับ อืมนั่น สะพานแม่น้ำมูลข้ามแม่น้ำมูลข้ามไปทางพู้นก็เป็นอำเภอโขงเจียมไปได้นะครับศรีเมืองใหม่ได้นะครับนะ อืม นะครับ กะ Winya กะเลาะบ่เบิดดอกครับเนาะคันเลาะ เบิดนั่นโอ้ย พี่น้องเอ้ย ผมว่านะคันเลาะเบิดนี่เบิดมือก็บ่จบดอกคลิปมันนะครับนะ เขาเอาเฉพาะที่ว่าผ่านในเมืองผ่านตลาด เป็นอย่างอย่าง Winya จังพาไปในตลาดเพราะมันเป็นจุดศูนย์รวม จุดศูนย์รวมของนักท่องเที่ยวไหมคือนักจับจ่ายใช้สอยนะครับต้องไปที่นั่นเนาะ ต้องไปที่ไอ้ เขาเอิ้นหยังอ่ะ ที่ตลาดเนาะจับจ่ายใช้สอยผู้ใดมากก็ต้องไปจับจ่ายใช้สอยอยู่หันเนาะครับเนาะ นะครับผม Winya พาเที่ยวกัน พาไปติดตามเบิ่งนะครับว่าเป็นจังไดแน่ ในตลาดขันขันคนในตลาดอยู่เยี่ยก็แสดงว่าเศรษฐกิจ ในแต่ละอำเภอนั้น อ่าเขาเอิ้นในแต่ละอำเภอน่ะก็ก็เจริญนะครับ อุดมสมบูรณ์ร่ำเขาเอิ้นว่าเศรษฐกิจดีแม่นบ่ครับเนาะ เศรษฐกิจดีมาก นะครับ เอาคลิปหน้าเฮาสิเจอกันอยู่ แหล่งท่องเที่ยวของอ่า อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ ก็คือแก่งสะพือนะครับ แก่งสะพือ ก็คือเป็นแหล่งท่องเที่ยว ของอ่าแก่งอ่าของอำเภอพิบูลมังสังหารมังสาหารนะครับเนาะ โอ้ยอ่านไปว่าไปมาก็จำผิดจำถูก นะครับเป็นจังไดแน่ อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ เป็นจังใดจุดใดเนาะสิพาไปเบิ่งเนาะพี่น้อง อยู่จุดใดเนาะอ่า Winya สิพาไปรอเบิ่งคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้มาเที่ยว ชม อำเภอพิบูลมังสาหาร อำเภอพิบูลมังสาหารน่ะคือเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกหม่องหนึ่งขึ้นชื่อ เพ่งเฒ่าอหย่างเนาะ จำชื่อเพิ่นบ่ได้สุนทรพจน์อหย่างนี้นะนะนะเพิ่นร้องแก่งสะพือ เที่ยวสงกรานต์ผ่านไปนี่ไหมครับ เพลงนี้ล่ะ แก่งสะพือได้ยินแต่ชื่อ Winya เกิดมาก็ได้ยินแต่ชื่อ บ่เคยไปหม่อง ที่ว่าจักเที่ยแก่งสะพือเนี่ย มันอยู่จุดใดหม่องใดของอำเภอพิบูลมังสาหารวังสาหารไปเบิ่งนะครับพี่น้องคลิปหน้านะครับคลิปหน้าเจอกันอยู่อำเภออยู่พิบูลเอ่ออยู่ไอ้ยังไงแก่งสะพือนะครับแก่งสะพือของอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับนะคอยเบิ่งนะครับคอยติดตามว่าอยู่ไสนะครับ สวัสดีครับคลิปนี้ ครับ